ครับ คือมีการเอ่อ น่าจะเป็นการเหมือนการโจมตีหรือหาอะไรบางอย่างนะ จนเอ่อได้ยินมาว่า เป็นถึงข้าราชบริพารระดับสูงกลับทำตัวประพฤติชั่ว หลังจากนั้นก็ประพฤติชั่วนะฮะ คล้ายกับแบบว่าได้ยินเอ่อได้ยินว่าเป็นถึงข้าราชบริพารระดับสูง กลับทำตัวประพฤติชั่ว เป็นถึงข้าราชบริพารระดับสูงที่มีหน้ามีตามีเกียรติหากระดับล่างทั้งแผ่นดินนั้น เขารู้เรื่องพวกนี้จะเอาหน้าเอาตาไปไว้ที่ไหนกัน หากระดับล่างทั้งหมดเมื่อเห็นหน้าเขาจะรู้ว่าเป็นใคร เป็นถึงข้าราชบริพารระดับสูง กลับทำตัวประพฤติชั่ว แล้วก็พูดว่าประพฤติชั่ว อะไรเงี้ยแบบแบบแรงมากนะ ก็เออก็ก็แปลกนะฮะ อะไรวะ แล้วพอมาอีกทางหนึ่งก็บอกว่า พวกมึง อย่ากลับเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยอีก ไอ้พวกที่ว่าปากหมาหรือเปล่านะไอ้พวกปากหมาปากปลด หรือเปล่านะเขาออกต่างชาติแล้วคล้ายจะทดลองคนไทย หาเหยื่อหาแนวร่วมคนไทยทั้งที่เกิดเป็นคนไทยด้วยกัน นะฮะบ่นจะยึดอำนาจจะยึดคนนั้นยึดคนคนคนนี้มีกลุ่มเพื่อนเป็นตำรวจนะแอบอ้างไปซั่วมั่วจะยัดข้อหาใครก็ได้ไปอย่างงู้นอย่างนี้เหรอนะมันไม่ใช่นะ นะฮะ หลังจากนั้นก็มีการหันมาที่ผมว่า อย่าให้ผมเข้าไปในเขต ถวายความปลอดภัยอีกอะไรประมาณนี้ งงผมฟังแล้วมันก็งงเนาะ นะฮะ ผมฟังแล้วมันก็งงอะไรคืออะไรอ่ะ แล้วตอนที่ขยับก้อนเมฆเล่นน่ะไม่เอามาคืนนะตอนที่ขยับก้อนเมฆเล่น มาปกปิดแสงแดดอย่างเงี้ยนะฮะไม่เอามาคืนตอนงานบวชผมเนี่ยที่พากันขยับก้อนเมฆมาปกปิด ที่มามาปกปิดในหมู่บ้านผมเนี่ย ให้แดดร้อนนะตอนตอนบวชก็พากันหลากหลายตัวดูดก้อนเมฆมาแล้วมันก็มาปกปิด หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ตอนที่หมู่หมู่หมู่บ้านผมเนี่ยมันแห้งแล้งมันไม่มีน้ำมันแล้งมาเจ็ดปี ก็มีตัวบอกว่าเดี๋ยวก็มีนะเดี๋ยวก็มีนะจากแห้งแล้งมาเจ็ดปีเขาก็ให้น้ำ นะพอน้ำล้น พอน้ำล้นประชาชนเขาบอกว่าน้ำท่วมข้าวข้าวเสียหาย บอกว่าเดี๋ยวจะลดให้ตัวก็จะลดตัวก็ลดให้ หลังจากนั้นน้ำพอดีอุดมสมบูรณ์มา เจ็ดแปด ปีกุ้งหอยปูปลาจากไม่มีก็มีอยู่เต็ม แต่ใครมาขโมยออกไปนะครับ คือสิ่งที่เขาด่ากันเนี่ย แบบไหนผมไม่เข้าใจ บางทีผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้เห็นสิ่งนั้นก็อาจจะไม่รู้ตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะเจ็ดแปดปีนะฮะมันอยู่ในตัวภายในอีกตัวหนึ่งที่เห็นตัวภายในในตัวคนการคุยผ่านตัวคนการรายงานผ่านตัวคน ทุกคนเข้าใจกันผิดคนละรูปแบบหรือเปล่า แปลกครับ ว่ามันคืออะไรยังงงอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ย